ติดตามเรื่องที่วันนี้เนี่ยหลายคนให้ความสนใจ และก็เชื่อว่าติดตามข้อมูลกันตลอดทั้งวันก็คือเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์ที่มีการบริหารจัดการแล้วก็กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆเพื่อใช้สำหรับการฉีดเป็นเข็มที่สามกระตุ้นเป็นเข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ตั้งคำถาม มากกันนะครับว่าวัคซีนหายไปไหน การบริหารจัดการเป็นอย่างไรเพราะว่ามีข้อมูลเผยแพร่ออกมาว่าบางโรงพยาบาลบางจังหวัดได้วัคซีนไม่ครบตามจำนวนที่ร้องขอไปเดี๋ยววันนี้ติดตามกันครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรแต่ว่าเริ่มต้นวันนี้ครับไปดูเรื่องของการรายงานของสบคกันก่อนทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ณวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย รายด้วยกันขณะเดียวกันอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจวันนี้คือตัวเลขผู้ที่รักษาหายแล้ววันนี้สูงกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่นิดหน่อยนะครับต้องจับตาหลังจากนี้ว่าจะมีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับตัวเลขนี้หรือไม่แต่ว่าสถานการณ์ในภาพรวมยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดครับ วันนี้สบครายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันนะครับวันนี้เรามียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม ราย ถ้านับรวมทั้งหมดนะครับเป็นผู้ป่วยยืนยันสะสมนับตั้งแต่ปี หกสาม เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปด ราย วันนี้นะครับมีตัวเลขที่ดีขึ้นเยอะพอสมควรก็คือตัวเลขของผู้ป่วยที่รับการรักษาหายแล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า ราย ส่วนผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ก็รวมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ในจำนวนนี้นะครับมีอาการหนักเนี่ย ห้าพันสองร้อยสิบแปด ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ราย ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย ในกลุ่มของผู้เสียชีวิตเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คิดคำนวณออกมาเป็นกลุ่มผู้สูงอายุและเป็นผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรังคิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตนะครับ ขณะที่แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคเปิดเผยว่าในที่ประชุมสบค ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของยาฟาวิพิราเวียนะครับ โดยองค์การเภสัชกรรมเนี่ยก็ได้ยืนยันครับว่าสต็อกยาฟาวิพิราเวียนั้นมีการนำเข้ามาเพียงพอครับโดยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการนำเข้ามาอีก สองล้านห้าแสน แคปซูลแต่ก็พร้อมที่จะแก้ไขหลังจากที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาระบุว่าการได้รับยาเนี่ยไม่ทันท่วงที ซึ่งทางผู้ช่วยโฆษกสบคก็ระบุว่าเชื่อว่าปัญหามาจากการกระจายยาโดยขณะนี้เนี่ยนะครับทีมบริหารจัดการก็พยายามที่จะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุด